คนคนไทยน่ะบ่ได้ไทยจักเทื่อดอก
อ่ะพอดีก็มาพบกับ ท่านผู้ใหญ่ประคุณพันธ์เพื่อนดีท่านก็เป็น ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาวัดป่าขอเรียนเชิญท่านครับ
เวลา ขณะนี้ คณะสายบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา เสาหลักแห่งความศรัทธา มีจิตเมตตามาแต่ไกล อุปถัมภ์บำรุง ผู้ปฏิบัติ ใจสงัดเงียบสงบอย่างสดใส มาวันนี้ล่วงมา วันที่หกไม่เป็นไร ทำบุญไปวันสุดท้าย จะได้เอง ถือโอกาสเจริญสุขเจริญศรีเจริญมั่ง เจริญนีเจริญชน พี่น้องสาธนิกชนชาวพุทธ ผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านทุกคน การประกอบคุณงามและความดีเมื่อเช้านี้ได้ฟังหลวงพ่อพระครูท่านเทศน์เรื่อง วันมาฆบูชา เป็นวันที่เจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ หัวใจในพุทธศาสนาสรุปแล้ว แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์สรุปมีสามอย่างเท่านั้น สัพพปัสสะอาการนังไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสัมปทาทำจิตใจของตนให้ผ่องใสผ่องแผ้ว สัจจิตตปริโยทปนัง ก็ยังกุศลให้ถึงพร้อมสัจจตาประโยชน์ทุกนังทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว เอตังพุทธศาสนันตินี่คือคำสอนในทางพุทธศาสนา วันนี้ได้รวมหลัก รวมความดีงามตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน ได้มาใส่บาตรเป็นวันที่หกของการเข้าพระราชกรรมวัดป่าเทพประทาน ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาความดีงามทั้งหมด รวมพลังเป็นโสติผลเป็นพลานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ รายนามเจ้าภาพคณะศรัทธา แต่ละวันแต่ละ แต่ละวันแต่ละมื้อ ล้วนแต่เป็นท่านเศรษฐีผู้ใจบุญท่านนายทุนผู้ใจดี ท่านข้าราชบดีผู้ใจงาม ได้ประทานพระพุทธศาสนา สม่ำต้นเสมอปลาย กับพระปฏิบัติพุทธานวิธี เรียกว่าเข้ามานัดเป็นวันที่สองแล้วเหลือนับจากนี้ไปหกสี่ราตรีสิ้นสุดการเข้าพระราชกรรมประจำปีนี้ของวัดป่าเทพประทาน ศาสนิกชนได้มีโอกาสร่วมทำบุญบริจาคปัจจัย อนุโมทนาศรัทธา ทุกวันทุกวันไป กองบริการยินดีต้อนรับ ทุกท่านทุกคนเข้าสู่กองคณะกุศล ทำจิตใจให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบาน เพื่อที่จะสนองความต้องการของจิตใจ ร่างกายเรานั้นใจนั้นเป็นนายร่างกายนั้นเป็นบ่าว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจขอบคุณสำหรับเจ้าภาพโรงทาน ที่ได้ช่วยอุปการะอุปการในวันนี้จำนวนหลายชื่อจำนวนหลายนามฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้ในทางพุทธศาสนา ก็ขอให้บรรลุ มีจิตอันเป็นกุศลเพื่อเป็นเสบียงบุญต่อไป ทุกท่านที่มาในวันนี้ผมนึกถึงคาถา คาถาหนึ่งซึ่งเป็นหัวใจที่พระสารีบุตรได้กล่าวไว้ว่า คำว่าตกต่ำขออย่าได้มี คำว่าไม่มีขออย่าได้เกิด ธรรมใดที่ล้ำพรใดที่เลิศจงประเสริฐกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่าน เป็นที่รัก เหมือนพระอานนท์ ขอให้ท่านเป็นผู้ที่มีลาภผลเหมือนพระศรีวลี ขอให้ท่านเป็นคนดีเหมือนพระองคุลิมาน ขอให้ท่านมีอายุยืนนานเหมือนกับพระพากุลเถระหนึ่งร้อยหกสิบปี นี่เป็นโอวาทของเจ้าคุณววชรเมธีเจ้าคุณพระเมธีวชโรดมปริญญาธรรมเก้าประโยค ท่านให้โอวาทเกี่ยวเรื่องความรักความเมตตา